การ present ในส่วนของรถตัวนี้นะครับผมเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับผมที่สามารถค้าขายกับข้าวครับกับข้าวได้นะครับผมนี่นะครับผมลูกค้า ค้าขายนะครับผมค้าขายสามารถขายของอะไรก็ได้ อย่างเช่นนะครับผมผลไม้ หรือผักสดหรืออะไรแล้วแต่สามารถหลากหลายได้หมดเลยนะครับผมนี่ใช้เงินออกรถเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปชมรอบคันว่ารถคันนี้มันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับการ present ในส่วนของรถตัวนี้นะครับผมเป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับผมที่สามารถค้าขายกับข้าวครับกับข้าวได้นะครับผมนี่นะครับผมลูกค้า ขายของอะไรก็ได้ อย่างเช่นนะครับผมผลไม้ หรือผักสดหรืออะไรแล้วแต่สามารถหลากหลายได้หมดเลยนะครับผมนี่ยังมีชั้นด้านบนนะครับผมไว้บรรทุกของใส่ของด้านซ้ายขวาด้วยนะครับและยังมีในส่วนของด้านหัวเก๋งที่สามารถบรรทุกของใส่ของได้ด้วยนะครับผมนี่ สามารถวางของนะครับผม วางของขายของได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมด้วยราคาที่ไม่เยอะมากด้วยนะครับผมราคาที่ ห้าแสนกว่าบาทแค่นั้นเอง คุณสามารถ ออกรถคันนี้ไปเป็นรถกับข้าวครับกับข้าวได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านลูกค้าทุกท่านนะครับผมไปรีวิวในส่วนของ การตกแต่งรอบคันนะครับผมนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ด้านข้างยังออกแบบมาในส่วนของการ แขวนสินค้าต่างๆด้วยราคาที่ไม่สูงมากเลยครับสามารถแตะต้องได้ใช้เงินออกรถเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือแคมเปญใดๆแล้วแต่ลูกค้าตามเงื่อนไขนะฮะอายุงานเกินสองปีครอบครองรถยี่ห้อใดก็ได้เกินสองปีสามารถฟรีดาวน์กับรถคันนี้ได้เลย ครับผมส่วนด้านหลังนั่นนี่เลยครับผมแข็งแรงมากๆนะครับสามารถวางของหรือถังแช่แข็งต่างๆนะครับผม ไว้เป็นรถขายกับข้าวครับกับข้าวได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมนี่เลย วิธีการวางของก็ประมาณนี้นะครับผมมีที่แขวนด้านข้างมีที่กันแดดกันฝนอู้แบบสะดวกสบายแข็งแรงมากเลยครับผมน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกว่าๆนะฮะ ยังครับดูความแข็งแรงของการบรรทุกด้านหลังถือว่าโอเคมากๆเลยท่านผู้ชมถือว่าเอารถคันนี้ไปแล้วคุ้มค่ามากๆยังมีไฟส่องสว่างด้านหลังให้ด้วยนี่เลย หกดวงเลยมีอันนี้ซ้ายขวาคือเป็นไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็มีไฟเบรกต่างๆให้ด้วยนะครับผมทางเราจดทะเบียนให้แบบถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างนะครับผมลูกค้าแน่การตกแต่งนะครับผมสามารถติดโลโก้นะครับผมป้ายราคาต่างๆได้เลยนะครับผมและยังมีการตกแต่งในส่วนของด้านข้างที่สามารถแขวนสินค้าไว้ขายได้ด้วย ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับผมว่า เราแขวนสินค้าแล้วสีรถจะเป็นรอยไหมนี่เลยเรามีการด้านข้างให้ด้วยนี่ มีช่องด้านข้างที่กว้างนะฮะสามารถยื่นสินค้าได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะเราจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับยังไม่พอนะฮะนี่ด้านข้างซ้ายขวาทั้งสองด้านเลยนะครับผมเรายังมีในส่วนของผ้าใบด้านข้างนะครับผมในกรณีที่เกิดฝนตกก็สามารถเอาผ้าใบลงมานะครับผมมีที่ยึดล็อก แน่นหนาแน่นอนนะครับผมยึดล็อกเสร็จปุ๊บป้องกันแดดกันฝนได้ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้เราได้พาท่านผู้ชมมาชมในส่วนของรถกับข้าวครับกับข้าวนะฮะถือว่ารถคันนี้ออกแบบดีไซน์มาการใช้งานที่หลากหลาย และก็ตอบโจทย์แม่ค้าแม่ค้าทุกท่านมากๆเลยนะฮะท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถโทรเข้ามาไปที่เบอร์โทรของโตโยต้าสุวรรณภูมิหรือโทรมาติดต่อที่เพจส่วนตัวผมก็ได้ที่ การโปรดีไม่มีกั๊กอ่า by การโตโยต้านะครับผมหรือเบอร์โทรข้างล่างนี้ก็ได้ครับผมศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้าโปรดีไม่มีกั๊กต้อง by การโตโยต้าเท่านั้นนะครับผมวันนี้ก็เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีลาตรีสวัสดิ์เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยดับบุ้งกีเฮ้ยสวัสดีครับ